สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำว่าวปักเป้านะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบของว่าวปักเป้าก่อนค่ะว่าวปักเป้าก็จะประกอบไปด้วย2ชิ้นส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้จะเรียกว่าดั้งหรือว่าส่วนกลางนะคะ ซึ่งจะผ่าส่วนปลายตรงนี้นะคะ1ใน6ส่วนของขนาดความยาวของดั้งนะคะ นี่นะคะเราก็จะผ่าออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นปีกนะคะ ซึ่งจะเหลาส่วนปลายนะคะ ให้โค้งๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะนี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการมัดปีกเข้ากับดั้งหรือว่าส่วนกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นใช้เชือกทำการวัดความยาวในส่วนของหัวติดกับปีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการมัดได้เลยค่ะ นี่นะคะ มัดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการวัดเชือกให้มีความยาวเท่ากันค่ะ แล้วมัดอีกข้างหนึ่งได้เลยหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการมัดส่วนปลายของปีกนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มัดเข้ากับส่วนที่5ของดั้งนะคะ นี่นะคะ มัดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็วัดความยาวของเชือกนะคะ ให้มีขนาดเท่ากัน แล้วไปมัดเข้ากับปีกอีกข้างนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มัดเข้ากับปีกอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะทำการมัดส่วนปลายของหางแบบนี้นะคะ เข้ากับส่วนที่5ของดั้งค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมัดในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมัดให้ส่วนปลายโค้งงอออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการวัดเชือกให้มีความยาวเท่ากันค่ะ แล้วมัดอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงว่าวปักเป้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการติดกระดาษนะคะ โดยที่เราจะวางโครงว่าวไว้บนกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วตัดกระดาษให้ห่างจากโครงว่าว2เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับส่วนที่โค้งนะคะ ก็ให้ตัดเข้ามาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการทากาวนะคะ แล้วติดได้เลยค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบตัวว่าวเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้นำไปตั้งเขาว่าวนะคะ แล้วก็วิ่งได้เลยค่ะ